คันนี้เป็นไฮบริดพรีเมียมตัวท็อป จะได้ในส่วนของโลโก้ Toyota สีฟ้าที่ด้านในเนี่ยฝังเรดาร์อยู่ จะเป็น Dynamic Radar Cruise Control ช่วยให้คนที่นั่งเนี่ยสบายขึ้นเห็นไหมคะ หลังชันน้อยลง มีอะไรดี มีความคุ้มค่าอย่างไร และราคาตอนนี้คือ ถูกมาก น่าใช้ที่สุดแล้วนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ้าตลาดไม่ได้เป็นง่ายๆ กับ Toyota Camry สองจุดห้า เอช วี Premium TNGA Platform คันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า และคันนี้นะคะ วันนี้ทุกคนได้อยู่กับนิ้ง นิ้งจะบอกถึง ห้าสิบ ออปชั่นเด็ดๆ ของ Toyota Camry ตัวท็อปสุด เอช วี Premium คันนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้ทุกคนนะคะเพื่อนๆนะ เอฟ ซี ทุกท่านอยู่กับนิ้งวิสารออโต้คาร์ฝ่ายจัดซื้อทำสื่อโฆษณาออนไลน์ และขาย Toyota Camry ทุกรุ่น วันนี้เราไปดูกันนะคะพร้อมๆกันเลยว่า Toyota Camry คันนี้ มีข้อดีอะไรบ้างที่ทำไมคนถึงชอบ และเลือกซื้อกันไปแล้วใช้งานได้นาน ใครอยากได้คันนี้อีก แวะเข้ามาชมคลิปนี้ก่อน คุณจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะ อันนี้นิ้งเปิดฝากระโปรงหน้า ให้ดูในส่วนของ ห้องเครื่องการที่เป็นหัวใจหลักของรถยนต์คันนี้สำหรับผู้หญิงนะ ใครที่ชอบใช้คุณผู้ชายพ่อบ้านแม่บ้านเลือกคันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เพราะว่าเป็นรุ่นท็อปสุดแล้วนะคะ โครงสร้างคันนี้สวยๆเดิมๆนะคะ ทุกคนดูได้เลยนะคะ ตรงส่วนของรายละเอียดของเขายังอยู่ครบนะคะนิ้งไม่ได้ลงลึกมากเกี่ยวกับโครงสร้างนะคะ แต่ว่านิ้งรับประกันนะคะคันนี้มีการตรวจสภาพด้วยนะคะ จากบริษัทชั้นนำนะคะ ของประเทศไทยเราและเป็นของญี่ปุ่นด้วย แล้วก็คันนี้นะคะ ถ้าพูดถึงความคุ้มค่า ออปชันการใช้งานความประหยัดของเขาที่เคลมมาเลยว่าสูงมาก จนได้ถึง ยี่สิบห้า กิโลลิตรทีเดียวเมื่อ เครื่องยนต์นะคะเบนซินทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแบตเตอรี่เนี่ยนะคะกับแบตเตอรี่ไฮบริดพอวิ่งไกลๆระยะทางไกลๆเนี่ยประหยัดคุ้มเติมน้ำมันน้อยๆ แต่วิ่งได้นานๆ ยาวๆระยะทางไกลนะคะคันนี้ไม่เลือกไม่ได้เพราะว่าตอนป้ายแดงนั้นนะราคาสูงลิบเลยนะเกือบสองล้านก็คือล้านเจ็ดเก้าเก้าแต่วันนี้ถ้ามาอยู่ที่วิสาออโต้คาร์แล้ว และอยู่กับนิ้งนะคะนิ้งจะขายคันนี้ให้ในราคาที่หายไปอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะมันจะเหลืออยู่ที่ประมาณ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะทุกคนคะเรทผ่อนคันนี้ก็ไม่ไม่แรงด้วยอยู่ที่ประมาณ หมื่น กว่าบาทหมื่นกลางๆนะคะอ่ะมาดูตัวความคุ้มค่าของเขาก่อนอันดับแรกที่ได้เลย เมื่อเป็น ที เอ ที เอ็น จี เอ Platform จุดศูนย์ถ่วงของรถจะต่ำลงนะคะ จุดศูนย์ถ่วงเนี่ยเมื่อมันต่ำแล้วเนี่ยมันทำให้รถน่ะยิ่งนิ่ง เวลาเข้าโค้งหรือว่าเวลาขับนะมันนิ่ง แล้วมันนุ่มนวล ที เอ็น จี เอ Platform เป็นแพลตฟอร์มที่แข็งแรงนะคะ เป็นแชสซีที่เป็นชิ้นเดียวกันทั้งตัวรถทำให้มีความแข็งแรงลดการบิดตัวได้ถึงนะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากแพลตฟอร์มอื่นๆ แพลตฟอร์มเดิมนะคะ แล้วก็ตัวด้านหน้านะคะคันนี้เป็นไฮบริดพรีเมียมตัวท็อป จะได้ในส่วนของโลโก้ Toyota สีฟ้าที่ด้านในเนี่ยฝังเรดาร์อยู่ จะเป็น Dynamic Radar Cruise Control นะคะ เป็นเรดาร์ทำงานควบคู่กับกล้องนะคะ กล้องหน้าจะทำการเอ่อเรียกว่าควบคุมความเร็วแบบแปรผันได้ ไฟหน้าได้เป็น แอล อี ดี เนาะ เป็นโปรเจคเตอร์ by แอล อี ดี แล้วก็มี Daytime เนี่ยเป็น แอล อี ดี นะคะ ด้านข้างจะมีสีฟ้าเล็กๆ มีเซ็นเซอร์ให้ครบทุกจุดนะคะ มีไฟตัดหมอกให้โฉมนี้เป็นโฉมก่อนปัจจุบัน เป็นโฉมก่อน minor change ที่จะเป็น ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ โฉมนี้มีมาตั้งแต่ปี สิบแปด นะคะ เรามาเข้าไปดูด้านในตัวรถกันนะ ทักมาสอบถามนิ้งเพิ่มเติมขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ at นะ at nk เลยนะ nkcar ค่ะ at nkcar ค่ะ ยางตัวนี้ได้ปี ยี่สิบสาม Bridgestone ด้วยนะคะ ยังเอาไปใช้ได้อีกยาวเลยนะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่แสนสองนะคะ คันนี้นะเป็นขอบ สิบเจ็ด นะ ตัวถังนะคะเดิมๆนะคะลูกซอกประตูซอกน็อตทุกอย่างไม่มีการถูกแกะขันไขนะคะ รถเดิมรถสวย รถคันนี้มีอะไรดีมีความคุ้มค่าอย่างไร และราคาตอนนี้คือถูกมาก น่าใช้ที่สุดแล้วนะคะสำหรับตัวนิ้งนะสำหรับผู้ใหญ่หรือคนทำงาน หรือวัยนี้นะสัก สามสิบ กว่าเนี่ยมีรถคันนี้ได้เลย ขึ้นมาดูด้านในกันเลยนะคะ พร้อมแล้วเข้ามาดูกันเลย นี่ค่ะ กระจกแท้กระจกเดิมทุกบานเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าทั้งคู่เลยนะคะปรับแปดทิศทางเนี่ยกาบบันไดยังไม่ได้แกะเลยนะ ยังไม่ได้แกะสติ๊กเกอร์ออกเลยนะคะ แล้วก็เรื่องของเบาะเป็นเบาะ smooth leather นะ เป็นแบบนุ่มนะคะ นั่งสบายไม่ยวบ และดูแลง่ายด้วยสีโทนสีดำเนาะแถมมี Memory Package ให้ด้วยอ่าจะเป็น Memory ตัวตำแหน่งเบาะให้นะคะ เป็นเซตด้วยนะคะอ่ะดูนะ ตรงนี้นะคะ ด้านหน้าเนี่ยได้เป็นกระจก acoustic glass นะคะ เก็บเสียงนะคะ เก็บเสียงกันลมนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ Camry คันนี้ สองจุดห้า ตัวรุ่นท็อปสุด push start สตาร์ทได้เลย พวงมาลัยปรับไฟฟ้า เมื่อกี้เขาปรับอัตโนมัติเพราะว่ามันมีการเซตไว้แล้วนะคะ ไม่รู้มีใครเห็นไหมเอามือคนเดียวนะจับคนเดียว ตรงนี้ค่ะ โยกพวงมาลัยเอามาเตี้ยไปนะคะ ปรับไฟฟ้า ทุกอย่างมันอยู่ตรงนี้หมดเลย ควบคุมเครื่องเสียงโทรเข้าโทรออก speaker นะคะอ่ะคำสั่งเสียงนี่นะคะตัวเรื่องของ lane keeping นะคะ ตัวการเตือนก่อนการชน Dynamic Radar Cruise Control อยู่ตรงนี้หมดเลย หน้าจอนะคะ หน้าจอสี ที เอฟ ซี มาพร้อมแบบเดือนใหม่ยังเป็นเข็มอยู่แต่ด้านตรงกลางเนี่ยเป็น ที เอฟ ที ขนาดใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะ และที่สำคัญก็คือเขาจะมีเรื่องของ Heads Up Display ที่จะขึ้นมาสะท้อนบนกระจก ว่าตอนนี้เราขับขี่ไปเนี่ยวิ่งกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ถ้านิ้งเข้าเกียร์มันจะบอกเลยมีรูปเกียร์ขึ้นมาที่กระจก ซึ่งบางท่านท่านดูในกล้องอาจจะไม่เห็นแต่ว่าถ้าใครได้ใช้งานแล้วจะเห็นนะคะอ่ะเกียร์เนี่ยได้เป็นเกียร์ ซี วี ที นะคะทำงานควบคู่กับเนี่ยเครื่องยนต์นะคะเบนซิน สองจุดห้า ลิตร กับมอเตอร์ไฟฟ้าไฮบริดนะคะ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ไฮบริดที่อยู่ใต้เบาะคนนั่งนะคะแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ใต้เบาะคนนั่ง ตัวกล้องมองหลังชัดเจนนะคะ แสดงผลเกียร์ อี ซี วี ที นะคะ เกียร์ไฟฟ้า Wireless Charger วางโทรศัพท์ได้ วางชาร์จได้เลยนะคะอ่ะตรงอื่นรายละเอียดยิบย่อยจะไม่พูดนะ สไลด์ไปเป็นกล่องเก็บของนะคะ และก็ยังมีเรื่องของตรงนี้ค่ะ โหมดการขับขี่จะมี Eco Normal Sport นะคะ มี อี วี Mode ใช้ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือตรงนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold นะคะ เบาะเป่าลม ช่วยระบายอากาศที่เบาะฟังก์ชันนี้คือดีมาก เพราะว่าอากาศเมืองไทยร้อนนะคะ เรารู้กันอยู่แล้วว่าอากาศเมืองไทยค่อนข้างจะมีเจอความร้อนเยอะกว่าอ่าแล้วก็เรื่องของแอร์นะคะเป็นอัตโนมัติ สาม โซนเลยนะคะ เป็น สาม โซนนะคะด้านด้านซ้ายขวานะคะควบคุมกันเองอัตโนมัติ แล้วก็ด้านของด้านหลังนะคะ ยังควบคุมได้อีก เพราะว่าด้านหลังเนี่ยนะคะพิเศษสุดคือเอาไว้สำหรับ คนที่ เอ่อเรียกว่าใหญ่โตแล้วกันนะเออก็คือพูดง่ายๆนี่เป็นมุกนะเป็นโจ๊กนะคะผู้บริหารหรือคนที่นั่งหลังจะสบายนะคะ เพราะว่าเขาจะได้ควบคุมเนี่ยตรงตัว control ด้านหลังได้เลยเป็นระบบดิจิตอลนะคะ ใช้มือควบคุมเอง จะควบคุมแอร์จะควบคุมเครื่องเสียงได้จากด้านหลังเหมือนกับรถมายุโรปซีรีส์ใหญ่ ๆ เลยนะคะคันนี้จึงบอกว่าคุ้มค่าในราคาที่จับต้องได้แล้วตอนนี้rate ผ่อนอยู่ที่หมื่นกว่าบาท นะคะ ตัวรถอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ตรงนี้เป็นราคาพิเศษสุดๆแล้วนะคะ รีบติดต่อมาหานิ้งแต่คลิปนี้ผ่านคลิปนี้มานะคะ เดี๋ยวจะมีอะไรพิเศษสุดมาให้ด้วยนะอ่ะแล้วก็มีเรื่องของเครื่องเสียงเนี่ยได้เป็น เจ บี แอล เก้า ตำแหน่งนะคะ จะมีซับวูเฟอร์เนี่ยอยู่ด้านหลังให้ นี่ค่ะ ตรงด้านหลังยังมีความพิเศษที่ยังไม่ได้เข้าไปบอกนะ เดี๋ยวรอก่อนอีกนิดนึงนะ ตรงนี้ข้างบนเป็นหลังคา moonroof นะคะ เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้ามือเดียวเลยนะคะ one touch เลยนะคะ นิ้งจะ open แล้วนะ อ่ะโอเค มันสามารถ up and down ได้ก่อนก็คือสามารถเปิดแค่แง้ม เพื่อให้ระบายอากาศเล็กๆน้อยๆพอนะคะ แต่ถ้าต้องการเปิดสลูฟนะ กดตัวเดียวเลยค่ะ open ตรงนี้แล้วก็ อ่ะเดี๋ยวนะคะ กด open ไว้ หลังคา moonroof นะคะ ด้านนี้นะคะ นิ้งขออนุญาตแนะนำต่อนะ กระจกตัดแสงอัตโนมัติเนาะ แล้วก็เรื่องของระบบ nanoe ที่อยู่ในแอร์ ระบบฟอกอากาศที่ทำให้ห้องโดยสารเนี่ยมีความ ไม่แห้งเกินไปทำให้ ลดการฆ่าเชื้อได้ด้วยนะ เป็นการฆ่าเชื้อแล้วก็ไม่แห้งด้วยนะ เดี๋ยวนิ้งปิด moonroof ก่อน เพราะว่ามันร้อนแล้วเดี๋ยวเสียงมันเข้าการรีวิวจะทำให้เสียอรรถรสนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนี่ค่ะ ด้านหลังตัวพวงมาลัยยังมี paddle shift ให้อีก คันนี้ก็บอกแล้วว่าคุ้มค่าจริงๆ และที่พิเศษสุดๆ นะคะ ของรุ่นท็อปคันนี้ สองจุดห้า เอช วี Premium ที่ถ้าเป็นเกรดล่างกว่านี้นะคะ สองจุดห้า เอช วี สองจุดห้า จี สองจุดศูนย์ จี เนี่ย คันอื่นเขาไม่มี แต่คันนี้มีคือระบบ Toyota Safety Sense ค่ะ Toyota Safety Sense ที่ได้นั้นนะคะ จะเป็นเรื่องของระบบ Auto High Beam Control นะ ระบบปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัติ ระบบนะคะ Toyota Safety Sense ที่ยังมีอีกก็คือเรื่องของการความปลอดภัยก่อนการชนนะคะ และเบรกอัตโนมัตินะคะนะคะ ตรงนี้จะช่วยมากเลยนะความปลอดภัยอันต่อไปเป็นเรื่องของการที่ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน พร้อมหน่วงพวงมาลัยอัตโนมัตินะคะ มันจะถ้าเราวิ่งไปตามเส้นทางถนนนะคะแล้วเกิดเราออกนอกเลนอัตโนมัติโดยที่เราไม่เปิดไฟเลี้ยว ระบบจะมีการคำเตือนด้วยนะคะแบบกรุณาปฏิบัติตามกฎจราจรอะไรเงี้ยมันเตือนจริงๆนะ แล้วก็รวมถึงนะคะเขาจะช่วยหน่วงอัตโนมัติหน่วงพวงมาลัยเนี่ยให้มีความ หน่วงๆนิดๆนะที่สำคัญคือยังมีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Dynamic Radar Cruise Control กล้องนะคะจับคู่กับเรดาร์ด้านหน้าของตัวโลโก้โตโยต้านะคะทำงานประสานกัน เขาก็จะสามารถควบคุมความเร็วได้แบบแปรผันคันหน้าขับเร็วเราก็ตั้ง Dynamic Cruise Control เป็นแบบเร็วตาม คันหน้าขับช้ารถจะชะลอตามนะคะจะชะลอตัวตามคันนี้ที่สำคัญอีกจุดหนึ่งของ Toyota Safe Sense คือมีถุงลมนิรภัย เก้า ตำแหน่งค่ะสำหรับเกรดอื่นจะมีประมาณมีจะมีทั้งหมด เจ็ด ตำแหน่งถุงลมนิรภัยมี เจ็ด ตำแหน่ง แต่คันนี้ได้ถุงลมนิรภัย เก้า ตำแหน่งนะคะ แล้วก็ยังมี Ambient Light นะคะเห็นไหม นะคะแล้วก็นิ้งขอแจ้งเลยนะว่านิ้งอ่ะถ่ายทำคนเดียว ถือกล้องถือมือถือคนเดียวเครื่องเดียว ถ่ายทำให้ครบทีเดียวจบไปเลยเพื่อนๆคะตอนนี้นะเรามาดูคันนี้ต่ออีกนิดนึงกับด้านหลัง ความสบายที่ไม่พอเฉพาะด้านหน้า ด้านหลังก็ยังสบายไม่แพ้กันนะอีกนิดนึงคลิปนี้นะคะถือว่าครบมากๆ ถ้าใครดูคลิปนี้ไม่ต้องไปดูคลิปอื่นแล้วนะคะ มาที่นี่ได้เลยที่พิสารออโต้คาร์สาขาบางบัวทองขออนุญาตไม่ปิดดีกว่านะตอนขึ้นลงนะคะ แจ้งไปหรือยังว่าใช้ระบบนะคะเป็น Smart Entry Keyless นะอ่าล้วงมือเข้าไปมีกุญแจอยู่ในมือเปิดได้เลย ไม่ต้องกดปลดล็อกนะคะกระจกเห็นไหมจะมี Blind Spot Monitoring ตรงนี้ด้วย แจ้งเตือนเวลาที่มีรถนะคะมาในมุมอับที่เรามองไม่ค่อยเห็นมุมอับสายตาสำคัญเลยนะ มันช่วยจริงๆ ออปชันพวกนี้ใครบอกว่าไม่ต้องมีหรอกจริง ๆสำคัญจริงๆเพราะนิ้งอ่ะเป็นผู้หญิงยิ่งเป็นผู้หญิงใช้รถอะค่ะ ยิ่งควรจะมีอะไรเป็นตัวช่วยไว้นะคะแล้วก็วันก่อนมีลูกค้าถามนิ้งมาว่าคุณนิ้งคะมันประหยัดจริงไหมคะได้ถึง ยี่สิบห้า โลลิตรจริงไหมคะนิ้งแจ้งตรงนี้เลยว่าโดยความใช้การใช้งานส่วนตัวของนิ้งมาแล้วนะคะ ใช้งานส่วนตัวกันนะคะ นิ้งนะคะ ก็เป็นคนที่อยู่ทำงานจากวิสาหตุคารเนี่ยอยู่กับรถมา แปด ปี เข้าปีที่ แปดนะคลุกคลีกับรถมาก ก็เข้าใจเลยว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ใช้งานประหยัดจริงยอดขายสูงมาก แล้วก็ขายคันนี้ไปนะคะ บริษัทขายคันนี้ไปเนี่ย เอ่อต้องบอกว่าคนเดียวสำหรับพี่ตั้มเนี่ยคนเดียวพี่ตั้มคือผู้จัดการสาขาที่นิ้งอยู่นะคะ คนเดียวขายคัมรี่ไปน่ะเป็นร้อยคัน คนเดียวนะคะ เกินร้อยคันแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ เอ่อมันยังแบรนด์อื่นอีกที่เราขายนะ มันต้องมีรุ่นอื่นที่เราขายด้วย แต่ว่าเฉพาะแคมรี่ของเขาคันเดียวก็คือเป็นร้อยนะ คนอื่นไปอีกอ่ะ คนอื่นขายอีกรวมเบ็ดเสร็จแล้วเกินพันคันนะแคมรี่นี้ขายดียอดขายก็คือยังเป็นอันดับหนึ่งนะคะ ของประเทศตอนนี้นะ ถ้าเป็นรถ D segment ถูกไหมคะ และก็สูสีค่ะ สูสีกันกับอีกแบรนด์หนึ่งแบรนด์ยักษ์ใหญ่ด้วยกันคู่กันนะคะ แต่ว่าแคมรี่ก็ยังเป็นเจ้าตลาดอยู่นะคะสำหรับ D segment เนาะนี่ค่ะ ไฟด้านบนได้เป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะคะรวมถึงด้านหน้าด้วย ที่สำคัญที่นิ้งบอกคือตอนหลังจะมีตรงจุดนี้ค่ะ เป็นแผงควบคุมแบบดิจิตอลนะคะ กดสวิตช์ขึ้นมา on แล้วเปิดแล้ว นะคะ ตรงนี้เอาไว้ทำอะไร เอาไว้เลื่อนเบาะนะคะ ซ้ายขวาแยกกันอิสระนะคะ เบาะสามารถปรับขึ้นมาให้มันชันขึ้นนิดนึง และปรับลงไปนะคะ ให้ หลังเนี่ยชันน้อยลง ความแตกต่างอาจจะไม่ได้ดูเยอะมาก แต่อย่างน้อยนะคะ ช่วยให้คนที่นั่งเนี่ยสบายขึ้นเห็นไหมคะ หลังชันน้อยลงนะคะ สามารถนั่งเอนได้เยอะขึ้น ความลดความเมื่อยปวดหลังได้บ้างนะคะ ได้ช่วยได้บ้างเลย เพราะว่ารถที่มีเบาะปรับหลังเอนได้เนี่ยจะมีในรถยุโรปที่บอกเป็นคลาสใหญ่เท่านั้นนะ แจ้งตามนี้เลย เบาะนะคะไม่พอยังมีหมอนที่เป็นรูปทรงปีกผีเสื้อ รองรับสรีระตรงคอต้นคอและศีรษะได้ดีเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งนี้นี่คือมีมาให้ใน Toyota Camry สองจุดห้า เอช วี Premium เท่านั้นนะคะ และตรงนี้ค่ะ ถ้ายังไม่หมดนะ ยังมีม่านหลังไฟฟ้า นิ้งกดไปแล้วเห็นนะคะ ลงแล้วนะ ม่านหลังไฟฟ้าควบคุมตรงนี้เลย ง่ายๆ เวลาร้อนข้างหลังก็ปิดได้เลยนะคะ ส่วนม่านด้านข้างก็จะเป็นแบบดึงด้วยมือเอานะคะ ซึ่งใช้งานง่ายจริงๆ แล้วก็ยังมีเรื่องของการควบคุม temperature นะคะ temperature ของอุณหภูมิแอร์ควบคุมเองและการนั่งอยู่หลังร้อนนะคะ เปิดแอร์ตรงนี้ ควบคุมแอร์ตอนนี้เลยนะคะของเราเลย ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับโซนด้านหน้า โซนด้านหลังผู้บริหารนะคะเราเป็นคุณหญิงคุณนายนั่งอยู่ด้านหลังเลยค่ะ ให้ผู้ชายขับไป <laughs> เรานั่งรอตรงนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะปรับ low สุดปรับอุณหภูมิขึ้นมาร้อนหนาวปรับไปนะคะ เรื่องของ volume เสียงเพลงด้านหน้า เราก็ control เองได้ ไม่ต้องบอกว่าคุณคุณเปิดให้ฉันหน่อย ฉันขอควบคุมเองทั้งหมดเลยนะคะ โอเค จะปิดเครื่องก็ได้ power เอาเลยนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือสาธิตการใช้งานของปุ่มดิจิตอลนะคะ ด้านหลังของ H ตัว Camry เอช วี Premium เนาะตรงนี้วางแก้วได้เพิ่มเติมนะคะ ตรงกล่องนี้ไม่สามารถเก็บของได้แล้วนะ พนักวางแขนตรงนี้ เอาไว้วางแขนนุ่มๆสบายนะ ช่องด้านหลังเปิดไปด้านหลังได้ ฝากระโปรงท้ายเปิดไปเพื่อหยิบของได้นะคะล้วงหยิบร่มหยิบอะไรได้เวลาฝนตกนะอะขอปิดตรงนี้ก่อน แล้วก็ตรงนี้ค่ะ สามารถปรับเลื่อนเบาะได้จากด้านหลังเลย นะคะ ปรับแค่ตัวพนักพิง หรือจะปรับสไลด์เบาะไปเลยก็ได้ค่ะ สไลด์เบาะไปไกลๆเลยค่ะ เพราะว่าอยากนั่งให้ขาไม่ต้องติดนะคะ ขาไม่ติดแน่นอน เพราะว่าคันนี้ก็อย่างที่บอกว่าเป็น D segment ขนาดใหญ่โตกำลังดีเลยค่ะ เหมาะมากนะคะ สนใจรุ่นนี้อยู่คันนี้อยู่นะคะ นิ้งสามารถดูแลคุณได้นะคะ เรื่องการจัดไฟแนนซ์หรือจะตัดสดคันนี้ซื้อสดได้ที่ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาตอนนี้ถูกสุดในสื่อเรียกว่าถูกแบบเป็น top top ของสื่อแล้วนะคะ ถูกแล้ว แล้วใครอยากได้ติดต่อเข้ามาได้ที่ แอท นิ้ง เอ็น เค นะคะอ่าหรือว่าเบอร์โทรตามที่นิ้งขึ้นให้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะยังบอกเลยว่า คุ้มด้วยตัวฟังก์ชันออปชันการใช้งานทุกอย่างที่มีในรถนี้ สนใจคันนี้นะคะที่ติดต่อมาที่นิ้งวิสารออโต้คาร์สาขาบางบัวทองนะคะ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง เข้ามาได้ที่ศูนย์รถยนต์เลยก็ได้นะคะ จะมีแอดมินรับสายอยู่ บอกว่าขอคุยกับนิ้งนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง หรือว่าโทรมาได้ที่เบอร์นิ้งนะคะ ศูนย์ หก สาม สี่ หก สี่ นะ ศูนย์ สาม ห้า ห้า หรือ add ไลน์มาเลย at n นิ้ง n k นะคะ n n k c a r at n k c a r คันนี้นะคะ เรามาดูท้ายกันอีกนิดเดียว ความเดิมของคันนี้มีให้คุณดูนะคะ ตั้งแต่เมื่อกี้นะคะฝากระโปรงหน้าซอกน็อตซอกประตูด้านด้านข้าง ด้านประตู ด้านท้ายแล้วก็นี่คือไฟท้ายแท้นะคะเคียวโตะนะคะ อ่ะโคยโตะโคยโตะไทยโคยโตะเนาะเป็น ไฟของเขาเนี่ยคือยังแท้เดิมไม่มีการเปลี่ยนนะคะ เพราะว่ารถไม่มีการชนหนักนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อนะคะ ดูนะคะ ความสวยนะ ความเดิมของเขา แล้วก็ ด้านหลังจะเป็น ยางอะไหล่ ถัง อ่างเก็บยางอะไหล่นะคะ แท้เดิมเดิมไม่มีรอย รอยยุบยุบรอยเขาเรียกว่าไม่มีทำไม่มีเคาะมานะคะ ท้ายเดิม ลูกค้ามาดูด้วยตัวเองได้นะคะ ที่ศูนย์รถยนต์วิสารออโต้คาร์สาขาบางบัวทองนะคะ อยู่ไม่ไกลจากเซ็นทรัลเวสเกตนะ หรือโทรติดต่อเข้ามาตามเบอร์ที่นิ้งให้เมื่อสักครู่ได้เลยนะคะ เบอร์โทรแอดมิน ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง นะคะ และก็ติดต่อนิ้งได้โดยตรงนะคะ add ไลน์นิ้งนะคะ at sign มาเลย at แล้วก็ เอ็น เค ซี เอ อาร์ กับ Toyota Camry สองจุดห้า เอช วี Premium ปี สองพันสิบเก้า rate ผ่อน อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน สำหรับลูกค้าเครดิตดีนะคะ และต้องการผ่อน แปดสิบสี่ งวด หนึ่งหมื่นหกพัน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน หนึ่งหมื่นแปดพัน ได้นะคะ ถ้าต้องการผ่อนให้หมดเร็วดอกเบี้ยน้อยนะคะ ติดต่อมาได้เลยกับคันนี้ สวยๆ แล้วก็ฝากรับชมนะคะ คลิปต่อไปฝากติดตามนิ้งไว้ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปที่จะเป็น Toyota Camry ทุกรุ่นย่อยทุกเกรดกับนิ้งวิสารออโต้คาร์ฝ่ายจัดซื้อทำสื่อโฆษณาออนไลน์ และขาย Toyota Camry ทุกรุ่นค่ะ รักนะคะ ขอบคุณค่ะ